สวัสดีครับ ก็ พบกับช่างสุภณอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 แล้วนะครับ ที่ช่างสุภณมาออกกำลังกายให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน หลักๆแล้วเป้าหมายของเราก็คือการออกกำลังกายเพื่อลดพุงนะครับ ลดหน้าท้องนะครับ เห็นไหมพุงโตเลย พุงโยเลยนะครับ ช่างสุภณตั้งเป้าไว้ 1 เดือนนะครับพุงจะต้องลด นะครับ ด้วยการ เล่นสปริง แล้วก็เล่นดัมเบล ซิทอัพวิดพื้น นะครับ <coughs> ก็ทำท่าละ3รอบนะครับ วันละ1ครั้งหรือ2ครั้งก็ได้นะครับ จะเอาออกเล่นเฉพาะช่วงเช้าหรือว่าเล่นเฉพาะช่วงเย็นหลังเลิกงานก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มท่าแรกกันเลยนะครับ ท่าแรกจะเป็นการงอสปริงนะครับ เอาตามที่เราทำได้นะครับ ทำอย่างละ3รอบ รอบนี้ได้70นะครับ เอา ตามที่เราได้นะครับรอบไหนได้น้อยได้มากก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาให้ครบ3รอบ ทำเสร็จแล้วก็มาตีพุงนิดนึง ให้มันสลายไขมันเรานะครับ แล้วแต่เราจะทนได้นะครับ ความแรง นะครับ อย่างนี้มันสลายไขมัน ให้เนื้อมันแน่นนะครับ กล้ามเนื้อท้องมันแน่น มันจะได้ไม่หย่อนไม่ยานนะครับ สลายไขมัน กล้ามเนื้อแน่น เดี๋ยวมาต่อด้วยการซิทอัพนะครับ ซิทอัพก็3รอบเหมือนกันนะครับ หมดสภาพครับคุณผู้ชม เหลือสองรอบ ซิทอัพเหลือสองรอบ ชกลมนิดหน่อยนะครับ ถ้าใครชอบมวยก็อาจจะชกลมเบาๆด้วยก็ได้ พอละเบรกก่อน